สีสวยอร่อยด้วยนะคะ ดีใจอย่างนะคะ คืออากาศแบบนี้น้ำจะไม่ละลายง่าย
ตอนนี้หมู่ฟังเขาหัวว่าแต่
กันค่ะ
อืมกลิ่นหอมกาแฟจังเลย
ยิ่งหนาวยิ่งหอมนะคะ ยิ่งหนาวยิ่งหอมดี
สวัสดีครับพี่อ้อยครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ย ยืนตัวสั่น
หนาวมาก
วันนี้พี่อ้อยทำเมนูอะไรครับพี่อ้อย
คาปูเย็นค่ะ
กลิ่นหอมแบบ ชวนให้เรา หิวตามเลยเนี่ย ยืนดูพี่อ้อยทำแล้วก็หิว
ต้องสั่งแล้วนะคะ เมนูร้อนก็ได้นะ
เอ้ยลมมาอีกแล้ว <laughs> วันนี้ผมต้องใส่เสื้อแบบนี้มาเลยนะครับ ว่าหนาวมากเลย คาปูชิโน่
โอ้โห
โอ้โห ใส่ขนาดนี้
อร่อยค่ะ อร่อย
ใส่ขนาดนี้ อร่อยก็อร่อยครับพี่อ้อย
ทำไมไม่ชงเป็นโกโก้ไปเลยแล้วใช่ไหม
เหมือนโรยใส่เป็นภูเขาไฟเลยนะ
ตากล้องฝากด้วยค่ะ
ครับ อันนี้ลูกค้าจ่ายแล้วใช่ไหมพี่อ้อย ได้แล้วครับขอบคุณครับ
หนาวนะคะหนาวแล้วมีอากาศ
หนาวแล้วคุมมือไม่อยู่
จริงๆ
ซิดบาทเดียวลงเยอะเลยนะครับ
มีการตกใจตัวเองด้วย อากาศเย็นขึ้นมาเลยนะคะ เย็นวันนี้วันที่2แล้ว
ครับ
วันนี้ ถ้าเอาหนาวจริงๆคือเริ่มวันนี้เลยค่ะ หนาวจริงๆจังๆเลย
<chuckles>
หนาวแบบต้องใส่เสื้อแขนยาวใช่
หนาวแบบจริงๆจังเลยเนาะ ที่ผ่านมาหนาวแบบปกติอะ
นิดๆใช่เย็นๆ
น่าจะหนาวได้อีก
15
เมื่อวานผมมาได้18องศาวันนี้ได้15องศาแหม
อืม
พรุ่งนี้เท่าไหร่เนาะ กลิ่นหอมกาแฟพี่อ้อยมากๆเลยนะ หอมหอมบดมาใหม่ๆด้วย นี่ต้องขอบคุณลูกค้าพี่อ้อยเลยนะครับ อากาศหนาว
เดี๋ยวต้องได้ซื้อถุงมือมาใส่แล้วแน่ๆนะคะ เพราะว่า เริ่มหนาวแล้วเนาะ
ๆครับ
มือก็จะเย็น
อืมหอมหอมจริงๆด้วย หอมร้องโอ๊ยเลยนะเนี่ย
ลองโอ้ยเลย อีกแล้วนะคะ นมข้นหวานนี้ บีบไม่อยากจะออกเลยนะคะหนืดมาก
แข็งเป๊กเลยบอกพี่อ้อย
ได้ค่ะ ต้องใช้แรงบีบจนแบบ หัวสั่น
ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้มั้งนมเนี่ยผมว่า
ใช่ค่ะพวกนี้ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะหนืดมาก
พี่อ้อย COFFEECHACAFÉ นี่หยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ
ใช่ค่ะ
มาเพลินน่ะนะ เพลินลืมวันเอ้าวันนี้วันอาทิตย์นะพี่อ้อยหยุดนี่อะไร ก็มากินวันต่อไปได้นะครับวันจันทร์ <chuckles> ภายในร้านพี่อ้อย อันนี้เป็นมุมพี่อ้อยยืนเลยนะ แอบถ่ายตอนพี่อ้อยไปกดกาแฟด้านบน นี่น่าจะเป็นออเดอร์ที่ลูกค้าโทรสั่งไว้นะครับ หน้าร้านพี่อ้อยก็ค่อยๆเคลียร์ได้นะครับมาได้นะครับหน้าร้านถ้าแก้ว2แก้วนี้พี่อ้อยทำให้แต่ถ้าเป็นออเดอร์หลายๆแก้วต่อ1ออเดอร์นี้พี่อ้อยก็จะตามคิวกันนะครับชงไปเรื่อยๆ มีหลายท่าน FC พี่อ้อยทักมานะครับว่า
ใช่
ร้านพี่อ้อยนี้ ขอให้ ขายดีเฮงๆปังๆนะครับแบบอวยพรพี่อ้อย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคำอวยพรเลยนะคะ
ดูพี่อ้อยแล้วอยากเปิดร้านกาแฟเหมือนร้านพี่อ้อยจังเลย แล้วก็ขอให้พี่อ้อยเฮงๆปังๆขายยอดขายดีๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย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 
มือเลยมือล่องไปนะคะช่วงนี้
มื อพี่อ้อยแข็งมากเลยนะ
มือเลยมือล่องมือ โอ๊ยเนาะ
อันนี้ไหมเขาเรียกขายสู้อากาศหนาวเนี่ย
มือไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะแต่อย่าหัวอะไร
เอาดีๆนะครับพี่อ้อยอย่าให้คว่ำนะครับ ถ้าสับ คว่ำนี่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่อ้อยพาเรียกจบหลักสูตรใช่ไหม
หลักสูตร
<chuckles> มีคอมเมนต์จาก FC พี่อ้อยสอบถามอยู่เหมือนกันว่า ปั่นยังไงไม่ให้เป็นเกล็ดหิมะ เกล็ดหิมะอะพี่อ้อย
ค่ะ น่าจะเครื่องปั่น นะคะน่าจะไม่แรงอาจจะไม่แรงพอนะคะก็เลยทำให้เป็นเกล็ดหิมะเนาะ
ครับ
ลองถ้ามีปุ่มปรับความละเอียดนะคะลองปรับดูก่อนนะคะแต่ถ้าปรับ สุดแล้วยังเป็นเกล็ดหิมะอยู่ก็แสดงว่าเป็นที่เครื่องปั่น นะคะเครื่องปั่นถ้าปั่นมานานแล้วใบมีดอาจจะไม่คมแล้วนะคะก็ลองเปลี่ยนใบมีดดู
อืม ครับ
หรือไม่แบบ เพิ่งซื้อเครื่องปั่นมาแต่มันปั่นเป็นเกล็ดหิมะเลยก็แสดงว่าเครื่องปั่นไม่แรงเราก็เปลี่ยนเครื่องปั่นเลยนะคะ
อืม อ๋อ
ก็มีหลายสาเหตุ
ขอบคุณ คำถามดีๆด้วยนะครับเป็นประโยชน์ต่อ หลายๆท่านเลย
ถามมาได้นะคะสงสัยอันไหนถามมาได้เลย ถ้ารู้ก็จะตอบนะคะแต่ถ้าไม่รู้ก็จะแจ้งเลยว่าไม่รู้นะคะไม่ทราบจริงๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สิบ่ตั๋วไปตำป่าตำดงนะคะ <chuckles>
<chuckles>
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องเนาะบางอันก็ไม่รู้จริงๆนะคะไม่รู้จริงๆ
เครื่องนี้พี่อ้อยใช้มากี่ปีแล้วผมก็จำไม่ได้นะ
อู้หลายปีแล้ว
เพราะว่าผมถ่ายคลิปพี่อ้อยนี้เปิดร้านมาก่อนหน้านั้นอยู่
ใช่ แต่เครื่องนี้ใช้ดีจริงค่ะใช้ดีจริง
ครับ
เครื่องอื่นก็จะดีแต่ว่าเดี๋ยวก็ลองหาข้อมูลดูนะคะ เพราะทำไมถึงราคาสูงเพราะว่าเขาเป็นเครื่องนอกนะคะเป็นเครื่องนำเข้าหลายๆคนสิว่าพี่อ้อยตั๋วเด้อบ่แม่นเด้อมันเป็นเครื่องนำเข้านะคะ มันก็เลยราคาสูง บางคนว่า บางคนก็สิคิดว่าร้านน้อยๆนึงสิมาใช้เครื่องหยังแพงแท้อย่ามาหาตั๋วราคาแม่นค่ะเอามาลงเครื่องนี้เบิดแล้ว
<chuckles>
<laughs> เลยบ่มีเงินลงร้าน
<laughs>
<laughs> เลยได้ส่ำนี้ <laughs> นะคะ
ถ้าเอาเงินตัวนี้ไปทำร้านก็จะได้ร้านใหญ่เลย <chuckles>
ก็จะได้ดีกว่านี้แต่เอาเงินมาลงตัวนี้นะคะก็เลยได้แค่นี้
<chuckles>
<laughs>
ก็จริงนะพี่อ้อย
ก็จริงจริงๆจริงๆอะค่ะ <laughs> บ่ได้ตั๋วเดะ แล้วก็นมชมพู
พี่อ้อยทำชามะนาวทุกวันนี้พี่อ้อยไม่ได้บีบแล้วนะครับ
จ้ะ
พี่อ้อยบีบครั้งเดียวเลยทำล็อตใหญ่เลยแล้วก็ตวงไว้นะครับใส่ถุงไว้
ใส่ถุงแล้วก็ปิดไว้นะคะ ใส่ถุง
ได้ใช่ไหมพี่อ้อยแบบ
ได้ค่ะ
คงความสดได้ตลอด
ปกติแต่ก่อนนะ จะใช้แบบวิธีการ ใส่เป็นขวดใช่ไหมคะ
ครับ
ใส่มันเป็นขวด ทีละเยอะๆขวดเดียวค่ะแล้วทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาเราเอามาใช้ เราต้องละลายทั้งขวดเราถึงจะได้ใช้ใช่ไหมคะ ทีนี้ก็เลยไปเจอวิธีใหม่มาก็คือใส่ที่ถุงทีละนิดทีละหน่อย ตวง ตวง 25-30 20-30 อย่างงี้นะคะ ml ตวงไว้เป็นซองเล็กๆเล็กๆแล้วก็ฟรีซไว้ พอเราจะเอามาใช้เราก็มาละลายน้ำทีละถุงทีละถุงอย่างงี้นะคะ มันก็สะดวกขึ้นนะ เราก็จะได้ใช้ในปริมาณที่เราต้องการใช้โดยไม่ต้องละลายทั้งขวดเหมือนแต่ก่อนนะคะ
ครับ
สะดวกขึ้นด้วย
ยิ่งแบบถ้า คนสั่งพร้อมกันนี้ต้องใช้เวลา
แล้วเขาละลายง่ายด้วยนะคะพอเป็นถุงเล็กๆอะเราละลายในน้ำอุ่น ละลายง่ายไม่เหมือนตอนแบบที่เป็นขวดใหญ่ๆถ้าขวดใหญ่ๆกว่ามันจะละลายเนาะเพราะว่าเขามีมวลสารที่หนาแน่น กว่าจะละลายก็ใช้เวลานานอยู่
ครับ อุ๊ยชอบเมนูนี้
นมชมพู
สีชมพู
ชามะนาว
โอ้โฮ ไม่ต้องพาน้องออกแดดแล้วมั้งนี่แดดส่องเข้าในร้านพี่อ้อย นะครับ สวยมากเลย ให้ทายพี่อ้อยทำอะไร ผมว่าลาเต้นะครับไม่มีฟองนม
ถูกต้อง ลาเต้เย็นนะคะ อันนี้ลาเต้เย็นหวานน้อย ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณทุกออเดอร์ที่สั่งเข้ามานะคะ
โอ้ยอย่าบอกเขานะว่าเป็นเมนูปั่นตอนนี้
ใช่
พี่อ้อย โอ้ยหนาวมากนะนี่ โอ้ยผมนี่เย็นแทนลูกค้าที่กินเมนูปั่นเลยนะเนี่ย
ลูกค้าก็
ยกนิ้วโป้งให้เลย
ยกนิ้วโป้งให้เลย
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ กินแบบสะใจไปเลยฟินๆไปเลยครับ
แต่ทางเกาหลีญี่ปุ่นหนาวๆเขาก็ชอบกินเมนูปั่นกันนะคะ
เขาชินแล้วพี่อ้อย
ใช่แต่ยอมใจมากเมนูปั่นเขาขายดีมาก
<chuckles> ครับ สีเข้มๆเลยนะครับ
หวานน้อย อันนี้ก็ปั่นหวานน้อยนะจ๊ะ ป๊าดลูกค้า ขอให้ดื่มด่ำกับความสั่นไหวนะคะ
<chuckles> อะไรเนี่ย <chuckles> ต้องดื่มด่ำกับรสชาติไหมพี่อ้อย
มันหนาวเนาะ
หนาวแทนเลย
สั่นไหวไปเลยนะคะ
ห่มผ้า
ต้องกิน
กินไปด้วยนะเนี่ย
มันน่ากินมากเลยนะคะเนี่ย เมนูปั่นหน้าหนาวเนี่ยฟินเหมือนกันเนาะ อากาศแบบนี้ อากาศแบบนี้นึกถึงข้าวจี่เนาะ ดูอยู่เป็นครอบครัวบ้านๆนะคะ แต่ก่อน
ข้าวจี่ใส่ไข่
ใช่
หอมห่วยๆ
จี่ข้าวจ้ำแจ่วบองโอ้ยแซ่บแรง
ผู้ชายกินอันนี้นะครับพี่อ้อยกินจี่หนังนะ
อ๋อ
จี่หนังกับข้าวเหนียว
ค่ะ
<chuckles> ถ้าหน้าหนาว
แย่งเตาไฟกันติบัดนี้
<chuckles> แย่งเตาไฟกัน
<laughs>
ผู้หนึ่งสิจี่ข้าวผู้หนึ่งสิจี่หนังนะครับ
เออ
<chuckles> น่ากินมากเลย โอ้ยชอบชาเขียวแล้วก็อันนี้นะครับ
เรียบร้อย
ทุกคนชอบเมนูไหนเลือกได้เลยนะครับ
ดีใจอย่างนะคะคือ อากาศแบบเนี้ยน้ำจะไม่ละลายง่าย ทำให้ลูกค้าได้ดื่มด่ำกับความแบบ เข้มข้นของเขาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวพี่ออยขอไปส่งลูกค้าก่อนนะ กินข้าวยัง
อากาศหนาวนะครับวันนี้ 15 องศา แทบยืนไม่ติดเลยนะครับ ลูกค้ารอคิวพี่อ้อยยังว่าหนาวหนาวเลยนะครับ <laughs>
อยู่ดีๆก็หนาวขึ้นมาเลยนะคะ
อุ้ยหนาว ลมหนาวมากนะครับตอนนี้ ขนาดมีแดดช่วยยังเอาไม่อยู่ ชาเขียวเย็นเสร็จแล้ว
น้ำสอง ค่ะ
เสร็จจากออเดอร์ใหญ่ ต่อกันกับออเดอร์หน้าร้านนะครับ
อืม อะไรคะรถโม้ปูนใช่ไหม
รถโม้ปูน เขาทำก่อสร้างที่นู่นนะ
อื
ในซอยหอ
ม
<laughs>
เสียงรถเหมือนจะไม่รอด
อากาศหนาวเลยรถ
อากาศหนาว รถก็หนาวตามนะคะ
เครื่องเย็น
เคลื่อนเบิ้ลไม่ขึ้น
<laughs> เบิ้ลก็เลยไม่ขึ้น รถลูกค้าโกโก้พี่อ้อยนะ มาสั่งไปหรือยังล่ะพี่อ้อย
อะไรนะคะ
น้องเขามาสั่งโกโก้หรือยัง
ยังค่ะยัง โอ้โอ้โอ้
เกือบล้ม
ที่ยืนเล็กกระทิ่ม
<chuckles> มือไม้แข็งไปหมด
มือก็แข็งเท้าก็แข็งนะคะตอนนี้
<chuckles>
เดินก็ไม่ค่อยจะถนัด ชาเขียวเย็นจ้า35ค่ะ อันนี้ของพี่ฟูดนะคะพี่ฟูดแพนด้า
สังเกตดูคนที่กินชามะนาวกับชาไทยนี่จะเป็น วัยทำงานเนาะ
จ้ะ
ชอบเปรี้ยวจี๊ด ชอบความหอม
ชอบตื่นตื่นสดชื่นสดชื่น
ครับ
เรียบร้อย
ชาเขียวแล้วก็ชามะนาวนะครับอย่างละแก้ว
ก่อนนี้อีก มีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ 35จ้ะ
เมนูเย็นมาอีกแล้วเอ้ยเมนูปั่นมาอีกแล้วครับ ท่านผู้ชมผิดคิดถูกแล้วนะครับ
กล้องก็ลิ้นแข็งนะคะตอนนี้
<chuckles> กลิ่นหอมกาแฟมากๆเลยนะ หอมเลยกาแฟสด
นี่เป็นลาเต้ปั่นบุก บุกลุก
สีพาสเทลน้ำตาลน้ำตาลนะครับ
สีสวยอร่อยด้วยนะคะ
สีสวยๆ เดี๋ยวจะพาดูตรงนี้ นี่ ทีเด็ด มีบุกมุกด้วย แก้วนี้แบบปาด น่ากินจังเลย ลาเต้ ปั่น หวานปกติสูตรจากทางร้านนะครับ มีบุกมุกด้วย เพิ่มบุกมุกเท่าไหร่ครับพี่อ้อย
บวกเพิ่ม5 บาทจ้ะ
บอกเพิ่ม5 บาท มีเย็นอยู่นะครับ มีเย็นมาแล้วลาเต้เย็น
ร้อย
เรียบร้อย ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามร้านพี่อ้อย COFFEECHACAFÉ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
นี่ค่ะ ส่งร้านใกล้ๆนี่เองนะคะ
ออเดอร์โทรศัพท์
ร้านก๋วยเตี๋ยว